ก่อนจะไปเที่ยวนะครับผมซื้ออะแดปเตอร์ยกเซตใหม่เนาะเอ่อเป็นของ Energia นะครับนี่มีอยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งของผมตัวหนึ่งของพิมพ์ใจนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ชื่อว่า Travel Light GaN หนึ่งร้อย นะครับ ด้านหลังมีช่อง ยู เอส บี ซี สาม ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี เอ หนึ่ง ช่อง จ่ายไฟได้สูงสุดถึง ร้อย วัตต์นะครับเขาให้ปลั๊กที่มันเป็นของ ยู เค มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีเทคโนโลยี GaN นะครับ GAN นะฮะ ซึ่งมันสามารถที่จะชาร์จอุปกรณ์ได้เร็วมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะปล่อยพลังงานให้เหมาะสมกับทุกอุปกรณ์นะครับ มีมาตรวัดไฟในนี้ด้วยนะฮะ ป้องกันแรงดันไฟเกิน ไฟรั่ว ป้องกันการระเบิดได้ด้วยนะครับ ลดการเกิดความร้อนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขนาดเล็กลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เอง มันเล็กมากเลยนะ แค่นี้เองนะ ตัวนี้บอกชัดเจนว่ารับได้ที่ ร้อย วัตต์นะครับ ก็ซื้อตัวเล็กให้พิมพ์นะครับ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ดูดิ อย่างกับพ่อลูก <laughs> ถ้าชาร์จพร้อมกัน สอง หัวเนี่ย ก็จะจ่ายไฟได้สูงสุดช่องละ ยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มี Programmable Power Supply หรือว่า พี พี เอส ช่วยให้ประสิทธิภาพในการชาร์จดียิ่งขึ้นนะครับ ลดความร้อนนะครับ ในเมื่อความร้อนน้อยลงนะครับ ประสิทธิภาพการชาร์จแบตเตอรี่ก็เพิ่มขึ้นนะครับ และแน่นอนว่าถ้ามี พี พี เอส เนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อแบตเตอรี่ของอุปกรณ์ของคุณนะครับ เอ่อ พี พี เอส เนี่ยมีทั้ง สอง ตัวนี้เลยนะครับ สี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดนาริตะซังนะครับวัดนี้เนี่ยมีมานานกว่าพันปีแล้วนะครับผมมานาริตะหลายครั้งเอ่อเพิ่งเคยมาไหว้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับการเดินทางมานาริตะซังก็สะดวกสบายนะครับลงนาริตะ station แล้วก็เดินเข้ามาอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับระหว่างทางก็มีร้านขายของเพียบเลยนะครับทั้งสายมูของกินนะครับ ของแต่งบ้านตะกงตะเกียบอะไรเงี้ยมีหมดนะครับตะเกียบพูดทำไมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่านาริตะซังเป็นยังไงนะครับซึ่งช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะมีคนมาสักการะกว่าสามล้านคนเลยนะครับมาดูกันนะครับ
วัดนาริตะซังหรือชื่อเต็มว่าวัดนาริตะซังคอนโกโออิงชินโชจิ เป็นวัดในพระพุทธศาสนาที่ตั้งอยู่ในเมืองนาริตะ จังหวัดชิบะ ที่วัดแห่งนี้มีรูปเคารพขององค์ฟูโดเมียโอที่มีชื่อเรียกขานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่านาริตะฟูโดะประดิษฐานเป็นองค์พระประธาน ถือเป็นหนึ่งในศาสนสถานสำคัญที่เป็นศูนย์กลางความศรัทธาต่อองค์ฟูโดเมียโอ วัดนี้นะคะเป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยว ผู้คนจะมาทำพิธีโอโกมะในวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปี พิธีนี้เป็นพิธีเสริมมงคลในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้เทพเจ้าคุ้มครองให้ปลอดภัย ค้าขายรุ่งเรือง ขอพรให้สอบผ่าน อายุยืนและคุ้มครองจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ และสำหรับเพื่อนๆสายมูนะคะ อย่าลืมแวะเข้าไปจัดเครื่องรางกัน ซึ่งที่นี่ก็มีให้เลือกมากมาย อย่างเช่น ถุง ป้าย ลูกประคำ สร้อยข้อมือลูกประคำ และภาพแขวนต่างๆ
ก่อนเข้าวัดนี่สายมูห้ามพลาดครับ ซื้อเครื่องบูชาติดตัวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกายนะครับ แต่ละอันเนี่ยก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้ traffic นะครับ การการเดินทางนี่ก็เป็นปกป้องปกป้องปกป้องนะฮะ แล้วก็อันนี้ชัยชนะนะครับ ก็มาเลือกเอาได้ครับ มีหลายแบบนะครับ ใครต้องการแบบไหน ก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับ ก็ตกอันละประมาณพันเยนห้าร้อยเยน อันนี้ใหญ่หน่อย สองพัน เยน อันนี้บิ๊กบึ้มเลย สามพัน เยน อันนี้สำหรับ Family Safety นะฮะ สำหรับความสุขและความปลอดภัยของครอบครัวนะ
ส่วนวิธีนมัสการที่จะมาแนะนำนะคะ ไม่ได้เป็นข้อกำหนด แต่ถ้าเราเตรียมศึกษาไว้ก็จะทำให้เราเข้าใจพิธีการต่างๆมากขึ้น และทำได้อย่างถูกวิธีค่ะ โค้งคำนับหนึ่งครั้งที่ประตูโซมง ก็คือประตูทางด้านหน้าเลยค่ะทุกคน ล้างมือและบ้วนปากให้สะอาดที่ซุ้มสำหรับล้างมือ เมื่อลอดใต้ประตูโซมงเข้ามาจะพบกับซุ้มสำหรับล้างมือที่อยู่ทางด้านขวามือหน้าบันได หลังจากใช้กระบวยตักน้ำล้างมือซ้ายและขวาแล้ว ให้รินน้ำลงบนฝ่ามือและนำไปบ้วนปาก เพื่อเป็นการชำระร่างกายและปากให้สะอาดบริสุทธิ์ ช่วงนี้มีป้ายห้ามจึงให้งดกิจกรรมนี้ไปก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการรับเชื้อโควิด ชำระล้างจิตใจด้วยธูป เมื่อลอดผ่านประตูนิโอมงและขึ้นบันไดเข้ามาจะมองเห็นอุโบสถไดฮอนโด อุโบสถหลัก ใช้มือกวักควันจากธูปให้ลอยเข้าหาตัว เพื่อชำระล้างจิตใจให้สะอาด มีความเชื่อว่าหากอธิษฐานขอให้ร่างกายแข็งแรง หายเจ็บหายป่วยไปพร้อมๆกับกวักควันไปที่บริเวณนั้นๆของร่างกาย คำขอก็จะเป็นจริงค่ะ ไหว้บูชาที่อุโบสถไดฮอนโด โค้งคำนับหนึ่งครั้งเมื่อเดินมาถึงหน้ากล่องรับเงินทำบุญในอุโบสถไดฮอนโด
เดินนานๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะ พักเหนื่อยกัน เมื่อกี้ขึ้นบันไดมานะครับ นาริตะซังกว้างมากๆ ถึงแม้ว่าอากาศเมื่อเช้าจะลบสี่องศานะครับ ตอนนี้มีแดดก็ สบายๆ <laughs> ตอนนี้ไม่สบายแล้ว <laughs> โอเค ทัวร์ต่อ จะเห็นว่าพื้นที่นาริตะซังเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวหาก่อนว่าเราอยู่ตรงไหนวะ เราอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ อ๋อ <laughs> เบลเลอร์ เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ลงไปเป็นสวน มีเหยื่อไปแล้วสองคนนะ ดูมืดๆ แต่ว่าน่าจะอากาศดีนะ เดี๋ยวอาจจะลงไปนิดนึง จุดนี้ต้อง explore the world ซะหน่อยนะครับ เหมือนว่างเนอะ ก็ว่างจริงอะ <laughs> ไปสุดตรงนู้นแล้วกัน แล้วไปดูว่ามีอะไร สวนของเขา เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ มีเจดีด้วย ให้ดูของจริงว่าเป็นไง นี่ เจดีจ้า ก็สวยดีนะ ไอ้ผมโอเคนะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ลองดูใบไม้ที่อยู่ตรงนู้น ถ้าเป็นช่วงเปลี่ยนสีนะ ใบไม้เปลี่ยนสี ผมว่ามันจะสวยมากเลยนะครับ สัมผัสถึงอากาศเย็นได้นะฮะ ผมว่ามันน่าจะสวยทุกช่วงเวลาว่ะ คือตรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าหิมะตกแล้วหิมะเกาะนะ สวยเลย ดูรอบๆผมสิ ทางที่เราเดินมาเข้าอีหรอบเดิมครับ แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวแล้ว คือเดี๋ยวคงหาอะไรกินแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าจะกินอะไร แต่มันจะมีร้านข้าวหน้าปลาไหลร้านหนึ่งนะครับ ที่คนนิยมมากินกันระหว่างทางที่เดินมานาริตะซังนะฮะ เป็นร้านข้าวหน้าปลาไหลร้อยปีนะครับ เอ่อผมเคยถ่ายไว้แล้วย้อนกลับไปดูได้นะครับ แร่กันแบบให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ ปักปักปักแร่จัก เมื่อกี้บอกว่าจะเดินมาถึงแค่นู้นเนาะ ตอนนี้ถลำมาแล้วนะครับ เข้ามาลึกพอสมควร เฮ้ยแต่มันดีว่ะ ผมไม่เคยมาเลยอะใครไม่สายมูก็เดินมาด้านในในสวนได้นะฮะ ผมว่าเดินได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับ ว้าว ว้าว ก็ดีว่ะโห เมื่อกี้มองไม่เห็น บ้าไปแล้วตรงนี้เต็มเลย ปลาเต็มเลยอะ ถ้าเราไปใกล้ๆ มันจะตกใจไหม หรือว่ามันจะกระโดดงับเราไหม ฟึ้ง โอ้ โหตัวเบ้อเร่อเลย เฮ้ยมันมาเว้ย มันนึกว่าคนให้อาหารแน่เลยอ่ะ อ่ะไอ้ส้มก็ได้ เห็นไอ้ส้มตัวเดียว <laughs> ตัวอื่นไม่ค่อยเห็น ว้ายเผือกเผือก ทอดกินไม่ใช่ โอเคทุกคนการเดินทางในวัดหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่อยากเดินไกลไปกว่านี้แล้ว เราจะขึ้นไปเจดีย์นั้นไหมอ่ะ ไปดูดีกว่า หนาวๆงี้เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> กว่าจะเดินรอบวัดเสร็จนะครับ ถ้าใครมีเวลาแวะมาลงที่ station นาริตะได้นะครับ แล้วก็เผื่อเวลาสักครึ่งวันนะครับ ผมว่าโอเคเลยเดินเพลินนะครับ เราพลาดรอบรถไป ต้องรออีกชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้เข้าเซเว่นมา แล้วก็เดี๋ยวหาอะไรกินแถวนี้ก่อนละกัน กำลังเลือกอยู่ พิมพ์บอกว่าหาอะไรแปลกๆกินบ้าง ประมาณเนี้ย แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง อย่างเงี้ยบอกเลยว่า beef and vegetable ใช่ไหม แต่ว่าไอเนี้ยมันก็ดูแปลกดีนะ แต่ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรไง ไอ้นี่ก็เดี๋ยวโดนด่าอีกว่าก็กินแต่ของเดิมๆ ไอ้นี่ก็เคยกินแล้ว เอานี่แล้วกัน ลองท้องไปก่อน เนาะ เจ็ดร้อยเยน ราคาสูงอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวลองนี่แล้วกัน ให้เขาเวฟ
คลิปนี้เป็นสิริมงคลในโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ให้กับชาว Crew Journey พิมพีได้เสริมดวงเผื่อทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ เราทั้งสองคนขอขอบคุณแฟนช่องทุกท่านที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจพวกเรามาตลอด ปีหน้าจะมีคลิปสนุกๆ พร้อมสาระที่มากขึ้น คอยติดตามกันนะ และในปีนี้พิมพีขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนาและมีความสุขตลอดไป เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ